สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนลนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้ยวันนี้คือมาแต่เช้าแท้ล่ะพี่น้องจ๋าก็ วันนี้ 16 นะคะ 16 กันยายน 2567 เป็นอะไรที่ว้าวุ่น แต่เช้าเช้าฮอดแลง <laughs> เป็นอย่างที่ว้าวุ่นเศร้าฮอแรงวันนี้นะคะพี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ที่เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของ การที่แบบว่าตัวเลขแหละ ตัวเลขที่แบบว่าคือความน่าจะเป็น อันนี้คือสายด่วนหลบอั้นนะคะ ที่พี่เป้ประมวลมาแล้วนะคะ ประมวลทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วนะคะ อันนี้คือแบบว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าซึ่งวันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปัง ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ที่ดวงใครดวงมันหมานไผหมานมันนะพี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนส่วนพี่เป้นะ มื้อนี้นะ สิลบไปข้างทาง <laughs> พี่เป้สิลบไปข้างทางดอก จังได๋ก็มันกินยากไหม รัฐบาลนี่มันกินยากพี่เป้สิเป็นกำลังใจให้สุขุสุคนเด้อพี่เป้หันซื้อก็ซื้อทิปแล้ววะหมื่นคูณหมื่น มันถือมาสิเลี้ยงหมูกระทะ <laughs> เลี้ยงหมูกระทะทิปเด้อพี่น้องเนาะพี่เป้สิเอาไว้รุ่นลาวพุ่นแหละรุ่นลาวพัฒนาตอนแรกพุ่นแหละส่วน รัฐบาลนี่มันเป็นอย่างที่แบบว่ามันอั้นหลายเนาะพี่เป้กับบ่ฮู้คือกันว่า โซนบ้านพี่น้องโซนบ้านซุมเจ้าเลขอั้นเลขหยังแบบนี้นะส่วนแถวบ้านพี่เป้เลขที่พี่เป้เอามาให้นี่คือมันบ่อั้นและมันก็สวยสวย ถ้าพี่น้องมากับบาทหนึ่ง2 บาทอย่างที่นะโรงเรียนเอกชนโรงเรียนรัฐบาลคือสิ ยากอยู่ดอกโรงเรียนรัฐบาลกัน เมื่อวานนี่พี่เป้ไปตลาดเว้าแบบเมามอยหอยสังนิดนึงเนาะพี่เป้ไปตลาด มันเปิดฝนเนี่ยจักหน่อยเนาะแต่ละแผงแต่ละแผงนะเหลือหลายหลายพี่น้องเอ่ยรัฐบาลนะ มื้อนี้อาจสิแบบว่า มื้อนี้คนออกไปทำงานแน่เนาะก็อาจสิแบบขายดีเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคหมานเด้อพี่น้องซื้อหยังก็ขอให้ โชคหมานพี่น้องที่ขายอยู่ก็ขอให้ขายดีๆอ่ะมื้อนี้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วนหลบอั้นนะคะที่พี่เป้ประมวลมาแล้วนะคะอันนี้คือของพี่เป้เองเลย ก็ตามนี้เลยนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านไม่รู้เลขจะมาหรือเปล่านะ 92 93 94 96 97 และ 98 92 93 94 96 97 และ 98 มีเลข 3 ตัวแถมให้ด้วย 749 และ 489 นะคะ 749 และ 489 สายด่วนหลบอั้น โอ้ยตื่นเต้นเนาะ ขนาดว่าบ่ได้ซื้อก็ตื่นเต้นแหมพี่น้องพี่น้องมักเลขหยังแหละโอ้ย พี่น้องมักเลขหยังแหละวันนี้นะคะเด็กหญิงใบพันธุ์สวัสดีค่ะเด็กหญิงใบพันธุ์สวัสดีค่ะก่อนวันนี้ขอให้ทุกคนมีแบบว่าใบพันธุ์เยอะๆนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนได้ใบพันธุ์นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะขอให้ทุกคนแบบ เนาะ ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความ ดีอกดีใจซื่นอกซื่นใจในหัวใจนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นจักสิว่าจังไดพี่น้องมักเลขหยังแหละเอาสรุปว่าซุมเจ้านะมักเลขหยัง มักเลขหยังในมื้อนี้นะในมื้อนี้นะ ในใจพี่เป้ถ้าพี่เป้ก็ยังแบบ อันเลขก้อนเมฆนั่นเลขก้อนเมฆที่เพิ่นถ่ายติดเป็นรูปตัวเลขอันอยู่ไอ้ ตรงวัดสุทัศน์นั่นพี่น้องตรงวัดสุทัศน์นั่นก้อนเมฆก้อนนั่นอัน อีหยังอะ043 045อีหยังน่ะ มันเป็นไปได้ไหมว่าขนแมวเข้าจมูกมันเป็น043 045หรือ048นี่เนาะงามเด้หึงๆก็บ่เคยเห็นแบบว่าปรากฏเป็นตัวเลขขนาดนี้มาก่อนเนาะกับแบบว่า มันงามแหละมันงามแหละ ถ้าว่ามักแล้วพี่เป้มักอันนั้นแหละมักอันนั้นแหละเพราะว่า มันเป็นอย่างที่เหนือธรรมชาติเนาะมันเป็นอย่างที่แบบว่าเฮ้ยคนไทยเฮานี่ก็เก่ง คือสิเป็น Thailand only อยู่ประเทศเดียวประเทศอื่นเขามีขอเลขขอเบอร์ไปหาสรรหาเลขหาเบอร์แบบนี้อยู่บ่ คือสิบ่ค่อยมีเนาะ คือสิมีแต่ประเทศไทยเฮานี่แหละ เฮ็ดหยังก็ได้ขอให้ได้เลข แนมเบิ่งก้อนขี้หินก็เป็นเลขแนมเบิ่งก้อนขี้ดินก็เป็นเลขแนมเบิ่งก้อนเมฆก็ยังเป็นเลขแนมน้ำก็เป็นเลข เลขมันอยู่ในสายเลือดอีหลีเนาะ แล้วก็คือว่าแหละเนาะเพื่อความม่วนซื่นจะพี่น้องนะเพื่อความแบบว่า อันเขาเอ้ยอย่างไรความหวังเล็กๆน้อยๆความหวังเล็กๆน้อยๆเนาะความแบบว่าเฮ้ย น่าจะเป็นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอให้โชคดีเนาะเดี๋ยวพี่เป้ก็ จะลงแนวทางเรื่อยๆนะคะวันนี้ลงแนวทางเรื่อยๆก็จะมีจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแหละเพราะว่าเฮ้ยความน่าจะเป็น แบบว่ากระแสจากคนดังอะไรเงี้ยคนนั้นคนนี้เนาะ ตื่นเต้นคือกันไหม มันฮอดจักนาทีแล้ว อู้ย หาก 6 นาทีนี่คือมาเหิงแท้ เออ คือมาเหิงแท้ จั่งใดมื้อนี้เฮาก็ต้องไปลาวเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคนถามว่าพี่เป้แล้วฮานอยน่ะ ฮานอยทำไมเดี๋ยวนี้พี่เป้ไม่ค่อยลงฮานอย พี่เป้ลงฮานอยมันโดนแบนนะคะ ฮานอยของพี่เป้มันโดนแบน แล้วทีเนี้ย วันเนี้ย มื้อนี้นะเลขออก เลขไทยออก ซุมเจ้าซื้อหยังก็ได้ฮานอยน่ะ มีศูนย์แน่ เออ ไอ้ฮานอยน่ะ ออกหลังรัฐบาลไทยน่ะ มีศูนย์ <laughs> ซื้อหยังก็ได้ติดศูนย์ไว้โลด เออ ซื้อหยังก็ได้ติดศูนย์ไว้โลดสำหรับฮานอยเนาะ เพราะว่า อันถ้าเลขรัฐบาลออกปุ๊บนี่ เลขฮานอยนี่ศูนย์มาเลย เลขศูนย์มาเลยแหละพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวถ้าจังใด ถ้ามันลงได้ ถ้าแนวทางฮานอยของพี่เป้ลงได้ เดี๋ยวพี่เป้ก็มาลงให้แหละ ตอนนี้มันยังโดนแบนอยู่ มันลงได้แต่รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนา แค่ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้ว เออ แค่นี้ก็พอแฮงแล้ว อันน่ะ เบิ่งก็อยู่ตาช้ำตาแฉะแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้โชคดีเด้อ วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตาม ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณปัง ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้รางวัลใหญ่ๆ หรือใครซื้อน้อยๆ ก็ขอให้ชูใจขึ้นมา ให้ได้มีความดีอกดีใจนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณได้คุณโดน ไปแล้วนะคะ วันนี้น้องใบพันขอให้ทุกคนมีใบพันเยอะๆ นะคะ ใบพันขา สวัสดีค่ะก่อน ใบพันสวัสดีค่ะ อันนี้แต่ใบพันจ้ะ อันที่สองตัวนั่นนะมีสุข มีโชค ใบพัน และอีกตัวหนึ่งลายสลิด อันนั้นนะสตางค์ อันนี้นะน้องใบพัน น้องใบพันขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ